สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับอูชนะชัยมื้อนี้สิพามากินส้มตำครับมาเบิ่งวิธีการตำกันเลยครับ มาเบิ่งไกลๆครับเข้ามาครับ
อืม
อันดับแรกต้องตำพริกกับกระเทียมก่อนครับ มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆใส่หลายแซ่บหลายครับ มันคือกระเดิงกระดางเป็นแต่ขวมเนี่ย พี่น้องอย่าซองไก่หลายสิกระเด้งเข้าตาเด้อครับ บรรยากาศเนี่ย บ่ายๆครับ บ่มีเวียกหยังตำส้มกินแซ่บๆครับพี่น้อง เอาละ ใส่หยังต่อน้องบัดเนี่ย ทำขามเปียกให้ช้อนใส่
อืม
ต่อไปใส่มะขามเปียกครับพี่น้อง อย่าใส่หลายนะครับมันส้ม นี่ใส่พอประมาณ อ่าใส่เบิดเลย มักสมหลายกับใส่หลาย นี่ มะกอกครับพี่น้องมะกอก เก็บมาเต้น่า เอาในมันใส่น้ำ อืมนาว เขือเทศครับ อันนี้สำหรับผู้บ่ฮู้นะครับผู้ฮู้ก็แล้วไป ตำกันตำกินเองง่ายๆครับ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย บางคนเอิ้นผงนัวครับ อืม ไปน้ำตาลเล็กน้อย ที่ขาดบ่ได้เลยครับ ปลาแดก อือหือหอมหอมพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งแป๊บเดียวพออย่าเบิ่งโดนหลายเดี๋ยวน้ำลายแตก อืมปลาแดก บ่มีน้ำวะ มีน้ำน้อยสักหน่อย แล้วพี่น้องน้ำลายแตกแล้ว มาเริ่มกินตำส้มน้ำกัน อยู่บ้านอยู่ซองว่างๆครับบ่ได้เฮ็ดหยัง ตำส้มบักหุ่งครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง นี่ครับเห็นบ่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับ โอ้ยปลาแดกหอมหอม เฮ้ยน้ำลายไหล นะครับชิมมังก่อนครับ เอาล่ะครับขั้นตอนสุดท้าย คือหมักฮุ้งครับ ใส่หมักฮุ้งเข้าไป โอ้ พริกแดงจึงครึ่งเลยครับ แสบไปเล่นนัวครับ ปลาแดกกระหอม อ่ะลองชิมมาก่อนเลยพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง
พอก่อนนะ
มาเลยครับพี่น้อง มากินตำส้มน้ำกันเด้อครับ แซ่บๆปลาแดกน้ำหอมนี่ครับ เบิ่งเอาคำใหญ่ๆแล้วครับ มา อืม อืม
มองกล้องมั่งดิ
แซ่บหลายพี่น้อง อืม หลายคนทักมาว่าเป็นอย่างคือบรีวิวการกินนะครับปกติเป็นคนกินบ่ค่อยเก่งครับ แต่ก็บ่ค่อยได้กินนำ อืม มาพี่น้อง อืม อร่อยมากครับ อืม สดน้ำครับ แซ่บหลายปลาแดกหอมหอม อืม อือหือ เดี๋ยวหลายอย่าห่างพี่น้องมา มา มานำกัน กินตำส้ม อือหือ เหงื่อแตกครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง ปลาแดกตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยเบิ่ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อือหือ อืม โลบ้าก็ตำส้มเขากันดีครับ อืม อืม แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ เหลือหลายอยู่นี่มาตัวนี้กับท่านอยู่ อืม อืม สุดยอดแล้วครับ บรรยากาศน้ำหนาวนอนครับ จากเย็นยังกินสมแกงง่วงครับพี่น้อง
โอ้กินก็
อืม พริกแดงจึงครึ่งเลยครับ อืม อืม
ใบ
อืม อืม มาครับพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆคือเก่า เผ็ดหลายเผ็ดหลายพี่น้องแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พริกสิบหาเม็ดครับตำเองกินเอง อืม อืม อ่า สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ คือบ่